โรงเรียนบ้านม่วงประชาบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 โรงเรียนในโครงการตามแนวพระราชดำริ ด้วยรักและห่วงใย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านม่วงประชาบำรุง ตั้งอยู่ที่ หมู่ 12 ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2476 ในวันแรกที่เปิดทำการเรียนการสอน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 44 คน และในปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 179 คน บริหารงานโดย นางสาวขวัญเรือน อู่รัศมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงประชาบำรุง มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด 20 คน มีการแบ่งการบริหารงาน 4 ฝ่ายดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล 3. กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และ 4. กลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านม่วงประชาบำรุง ใช้รูปแบบการบริหารจัดการเชิงระบบ System Approach และใช้รูปแบบ Love MCS Model ในการขับเคลื่อนสถานศึกษา การดำเนินกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน มีดังนี้ รับนโยบายจากสพฐ นโยบายจากเขตพื้นที่การศึกษา และนโยบายสถานศึกษา รูปแบบการดำเนินงาน Love MCS Model มีดังนี้
Process L Learning Anywhere Anytime ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา O Obedience ผู้เรียนเชื่อฟังครู มีความอ่อนน้อมถ่อมตน V Volunteer ผู้เรียนมีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ E Empathy ครูมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้เรียน ดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้วยความรักความเมตตา M Morality ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม C Coaching การฝึกครูให้เป็นผู้ให้คำปรึกษา โดยการใช้คำถามในการแก้ไขปัญหาของผู้เรียน S Sufficiency Economy น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนเพื่อให้เกิดความยั่งยืน
ปัจจัยสู่ความสำเร็จ ในปีการศึกษานี้ โรงเรียนบ้านม่วงประชาบำรุง ได้ดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. การพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะการอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็น และมีการนิเทศติดตามอย่างใกล้ชิด 2. กิจกรรม Green School มุ่งปลูกฝังให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ทุกจุด ทุกพื้นที่ สามารถเกิดการเรียนรู้ได้ทุกเวลา 3. กิจกรรม Zero Waste School โรงเรียนปลอดขยะ มุ่งปลูกฝังให้นักเรียนเห็นปัญหาของภาวะโลกร้อน ให้ความรู้ในการคัดแยกขยะแก่นักเรียน เพื่อนำมารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์สูงสุด 4. กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย การเลี้ยงปลา การปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกพืชตามฤดูกาล การทำแปลงนาสาธิต กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งปลูกฝังให้ผู้เรียนเดินตามรอยเท้าพ่อ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง และนำผลผลิตมาใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน ทางโรงเรียนบ้านม่วงประชาบำรุง มุ่งปลูกฝังนักเรียนทุกคนให้รู้จักความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เป็นคนเก่ง เป็นคนดี และมีความสุขอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านม่วงประชาบำรุง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง